เรียกว่าอาวุธตรงนี้แหละครับร้ายกาจครับอาวุธลับ เตะพับในครับเป็นต่อครับ ซ้ายหน้าของพยัคฆ์ศรีขอน โอ้ถีบปากเลยนะครับ <laughs> เอาละครับมันต้องโมโหกันว่าแล้วถีบคืนครับโอ้ถีบตาลอยเลยครับคุณผู้ชมครับถีบตาลอยเลยครับโอ้โหถีบหรือตามด้วยศอกหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าฮะ โอ้โหแต่ที่แน่ๆครับเป็นต่อเอสพีกันศาสตร์และมีนบุรีครับตาลอยครับ คอยแฟนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคอยเปลครับคอยเปลมาหามแหละครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับพยัคฆ์ศรีขอนครับ สางแขนแบบทบต้นทบดอกเดี๋ยวรอดูภาพช้าครับบางทีนี่ชาวต่างชาติหรือคนไทยอาจจะดูไม่ทันครับโดนอะไร
นี่ครับแต่ที่แน่ๆก็คือเรามีทีมแพทย์ครับเข้ามาดูแลอาการอยู่ครับ ก็อยู่ในความปลอดภัยอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับแต่ที่เป็นห่วงก็คือชาวต่างชาตินี่แหละครับโอ้กำลังช็อกกันอยู่ครับมาดูภาพช้าครับจังหวะไหนครับโดนถีบปากก่อนครับหลังจากนั้น ถีบคืนครับพร้อมด้วยศอกครับนี่ครับ โอ้โหตาค้างเลยครับ ดูอีกทีครับถีบก่อนครับฉุนครับฉุนปุ๊บถีบขวาคืนแล้วศอกซ้ายครับนี่ครับ มาตามนัดเลยครับ โอ้ศอกของที่นั่นพยัคฆ์ศรีขอนครับมุมนี้น่าจะชัดเจนที่สุดครับ ถีบขวาแล้วก็ตามด้วยศอกซ้ายครับแขนตกพอดีครับของท่านเป็นต่อ